มองกระจกก็ดีอยู่แล้วนี่ว่ามันไม่มีรถแต่ทำไมมันมีรถเหมือนพุ่งเข้ามาหาเรากระจกมองข้างของเรานั้นไม่เห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู จี สามสิบ ทำการติดตั้งระบบ Blind Spot จังหวะที่เราเปลี่ยนเลนนะฮะเนี่ยเรามองกระจกไปเนี่ยเราอยากเปลี่ยนเลนปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะมีไฟเตือนสีส้มจะเป็นตัวบอกให้เราได้มั่นใจว่าไม่มีรถอยู่ในจุดบอดเท่านั้นเองครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมนะครับผมกำลังขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี สามสิบ อยู่นะครับ ต้องบอกว่า เวลาเรามานั่งบนพวงมาลัยแบบเนี้ยเรามองกระจกข้างไปซ้ายและขวา แล้วมีตำแหน่งไฟที่เป็นตำแหน่งสีส้มๆเราจะเริ่มรู้สึกการขับขี่นั้นเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนเข้าซ้ายหรือขวาแบบเนี้ยท่านผู้ชมครับ เป็นจังหวะที่อาจจะเสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนมากที่สุดท่านผู้ชม รถรุ่นใหม่ๆก็เลยจะมีระบบ Blind Spot เพื่อมาเตือนให้เรานั้นได้รู้ว่าจะมีมุมที่เป็นจุดบอดอยู่นะครับว่ามีรถอยู่ในตำแหน่งที่ท้ายรถด้านหลังเวลาเราขับรถสังเกตไหมหลายๆท่านเคยเจอนะจังหวะที่เราจะเปลี่ยนเลนปุ๊บเนี่ยนะครับเจอรถข้างๆเอ๊ะมองกระจกก็ดีอยู่แล้วนี่ว่ามันไม่มีรถแต่ทำไมมันมีรถเหมือนพุ่งเข้ามาหาเราจริงๆแล้วไม่ใช่ครับจริงๆแล้วรถมันอยู่ในตำแหน่งเดิมของเขาอยู่แล้ว แต่เพียงแต่กระจกมองข้างของเรานั้น ไม่เห็น เป็นจุดบอดนั่นเอง Blind Spot จึงมีประโยชน์ในเรื่องของการเปลี่ยนเลนเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับและรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยตอบรับมาหมดแล้วนะครับ จึงมีระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับแต่รถที่ไม่มีมาอย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู จี สามสิบ คันนี้ทำการติดตั้งระบบ Blind Spot ตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนนะฮะเนี่ยเรามองกระจกไปเนี่ยเราอยากเปลี่ยนเลนปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะมีไฟเตือนสีส้มแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราเปลี่ยนเลนไม่ได้นะเพราะว่า มีรถที่มาอยู่ในตำแหน่งนี่ฮะตำแหน่งที่อาจจะเฉี่ยวชนได้เนี่ยจังหวะด้านซ้ายมันก็จะมีสัญญาณอย่างนี้แจ้งขึ้นมาคือเป็นไฟสีส้มๆอันนี้คือตำแหน่งที่จุดบอดที่มาอยู่ใกล้รถเราเราไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้อันนี้คือเพิ่มความปลอดภัยมากๆผมว่ารถรุ่นเก่า ที่ไม่มีมาจากโรงงานนะฮะ น่าใช้มากๆนะครับอย่างจังหวะอย่างเงี้ยเวลาเราขับถนนเนี่ยจังหวะที่เปลี่ยนเลนมันมีประโยชน์มากๆนะครับจังหวะที่เรามอง เพราะเวลาเราขับรถสายตาของเรานั้นจะต้องชำเลืองนะครับซ้ายและขวาตลอดเวลานะครับ ชำเลืองไปแวบหนึ่งเพื่อจะมองว่ามีรถ มาไหมจังหวะที่เราจะแซงนะครับและนั่นแหละครับคือเหตุผลที่จะต้องมีระบบ blind spot เพื่อให้คุณนั้นขับขี่ได้มั่นใจนะครับอย่างคันนี้ พอมานั่งบนพวงมาลัยปุ๊บสายตาที่เรามองไปตรงกระจกข้างมันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวสามเหลี่ยมทำให้เรารู้สึกได้ทันทีว่าเฮ้ยคันนี้ขับเรารู้สึกปลอดภัยแน่นอนกระจกข้างบอกเราแค่ไม่มีรถแต่กระจกข้างไม่ได้บอกเราว่ามีรถอยู่ตำแหน่งจุดบอดฉะนั้นตัว blind spot จะเป็นตัวบอกให้เราได้มั่นใจว่าไม่มีรถอยู่ในจุดบอดเท่านั้นเองครับ นี่แหละฮะเวลาขับขี่รถที่มีเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาก็เลยทำให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเรามีตัว blind spot ที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะ ลดอุบัติเหตุเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นรถรุ่นที่ไม่มี blind spot มาจากโรงงานนะครับแล้วอยากได้ระบบแบบนี้ไปใช้ในการขับขี่พบปัญหาเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าจังหวะที่เปลี่ยนเลนบางครั้งเกิดมีรถมาอยู่ข้างๆบีบแตรใส่เกิดจะชนเกือบหรือบางท่านอาจจะเกิดอุบัติเหตุไปละเฉี่ยวชนไปละ นะครับ ลองมาดูระบบตัวนี้ครับสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับระบบตัวนี้นะครับไม่ต้องจ่ายเงินเป็นแสนไม่ต้องรอฟังก์ชันที่ออกมาจากศูนย์ สามารถติดตั้งได้รถทุกรุ่นแล้วครับ ซื้อความปลอดภัยให้กับคุณดีกว่าซื้อความปลอดภัยให้กับ ครอบครัวให้กับรถของคุณดีกว่าไหมครับ